สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศเย็นดีนะคะวันนี้เย็นวันเสาร์ค่ะ มาอัปเดตต้นไม้บอนสีของเราที่ได้ รับเข้ามาอยู่ในบ้านของเรานะคะ เป็น บอนสีเบบีค่ะ มีชื่อว่า เทพเทวาค่ะ ใบนี้ก็คือแดงๆนี่คือใบล่าสุดของเขานะคะ หน้าตาคล้ายๆกับ ท้าวรำไพเหมือนกันนะคะ ก็คือไม่เคยเห็นต้นใหญ่เขาค่ะ เพิ่งแต่ซื้อมา ครั้งแรกเลยนะคะ ก็ เห็นเขากางใบเต็มที่แล้วก็เลยมานำมาให้ท่านได้รับชมด้วยค่ะ สีสวยสดเลยทีเดียวนะคะ เทพเทวาค่ะ หน้าตาคล้ายๆกับท้าวรำไพที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ นี่คือท้าวรำไพค่ะที่เรามีอยู่ในบ้าน ท้าวรำไพปะแป้งนะคะ เพราะว่า ตอนนั้นก็ติดเชื้อราค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ มีหลอดใหม่มา มีใบใหม่มาค่ะ ที่ใบใหม่มาก็ หวังว่าเขาจะดีขึ้นค่ะ ก็เลยเอามาให้ท่านดูว่า เทพเทวากับท้าวรำไพ หน้าตาคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเทพเทวาเขายังเป็นเบบีอยู่ค่ะ ท้าวรำไพนั้น ก็เขาโตเป็นสาวแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เรานำเข้ามาพร้อมกับ เทพเทวาค่ะ ก็คือนารีบูรพานะคะ คนขายบอกว่า เขายังไม่กัดสีค่ะ แต่ว่าวันนี้เห็นหลอดเขาออกมาใหม่ มีสีชมพูออกมาด้วยนะคะ ถ้าทางใบนี้จะกัดสีมาแล้วค่ะ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเลยนะคะ เท้า ขออภัยค่ะ นารีบูรพาค่ะ หลอดใหม่กำลังจะมาแล้วนะคะ มีสีด้วย เป็นความหวัง ของบ้านเราค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีอะไรที่น่าตื่นเต้นและก็จะมาถามท่านที่ ผู้รู้นะคะว่า นี่คือจ้าวจักรพรรดิค่ะ จ้าวจักรพรรดิปะแป้งเหมือนกันนะคะ นี่คือใบที่เขาปะแป้งเพราะ ฉีดยากันเชื้อราค่ะ ก็ตอนนี้เขาหายจากเชื้อราแล้วนะคะ เขาก็เลยมีใบใหม่ขึ้นมาให้ค่ะ ก็ เขาจะมีด่างด้วยค่ะ แต่ว่าใบสุดท้ายที่กลางใบวันนี้ค่ะใบล่าสุดที่กลางใบ มาวันนี้นะคะตื่นเต้นมาก เขามีสีเหลืองค่ะ ก็เลยสงสัยว่าเขาเป็นโรคขาดอาหารหรือว่าเขาจะกัดสี หรืออย่างไรนะคะเพราะว่าถ้าว่ากัดสีก็ทำไมมีแต่สีเหลืองเยอะเลยค่ะ แต่ใบพี่ๆเขาที่กัดสีก็คือ ที่ด่างนะคะ เขาก็ด่างนิดหน่อยค่ะสีเหลืองนิดหน่อยค่ะ แต่ใบนี้สุดท้ายใบล่าสุด เหลืองเยอะเลยค่ะก็เลยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น ก็เลยนำมาให้ท่านได้รับชมด้วยนะคะว่า จ้าวจักรพรรดิ บ้านเรา สีสันเป็นแบบนี้ค่ะ กัดสีและก็มีลายด้วยแต่ใบล่าสุดสีเหลืองๆนี่คือยังไงหมายความว่าอย่างไรนะคะ กัดสีหรือว่าขาดสารอาหารคะ ปราสาททองก็เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากหายจากเชื้อรานะคะ ใบเขาจะไม่มีสีส้มแล้วค่ะ สีก็จะจืดจืดลงค่ะ อันนี้ใบล่าสุดของเขานะคะ ใบนี้ก็คือใบล่าสุดที่ยังไม่ทันกลางใบดีเลยค่ะ ก็สีออกเหลืองๆส้มๆเหมือนกันนะคะ เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ